เออใช้วงเล็กหมดแหละแถวเนี้ย สวัสดีครับพี่
สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาไกลนะครับ มาถึง เขตไหนเนี่ย กำแพง
ขานุ
ขานุ
กำแพง
กำแพงนะครับ
เกาะตาลอยู่เกาะตาล
อยู่เกาะตาลนะครับผมก็พามาดูรถย่ำนาอีกหนึ่งทีมนะครับ เป็น
แนะนำตัว
อันนี้ พี่เขาย่ำเป็นรายวันใช่ไหมครับ เป็นรายวันนะครับ แต่ไม่เหมือนที่ผมย่ำนะครับ ที่ผมย่ำเป็นไร่นะครับ อ๋อที่บอกนะครับใส่ ล้อเล็กนะครับ ก็มี สยาม3นะครับมีนกอ้าวนกหลงฝูง
นกโดนลุม
นกหลงฝูงนะครับมาอยู่ในดงช้าง <laughs> ก็เป็น ZT นะครับ ทั้ง2คันแล้วก็ เป็นคูโบต้า3คันนะครับ ตัวนี้เป็นยันมาตัว120นะครับผม เราทำเป็นรายวันเหรอ อ๋อเป็นรายวันนะเพื่อนๆสำหรับ ใครที่ แล้วเราว่าคุ้มไหมเป็นรายวัน
พี่เอทำอะไร
กับมาหลงมาขับรถหลงมาเมื่อกี้
เจอกันตลอดเลยดิ
เอาทำไมเราไม่ทำเป็นไร่อ่ะ หรือว่าไม่เหมาะกับที่นี่
โอ้รายวันนะ
ล้างหน่อย
โอ้ก็
ล้างนะ
เป็นรายวันมานานแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ ที่นี่นะครับสำหรับที่นี่นะไม่เกี่ยวกับที่อื่นนะครับ ก็เลยต้องทำให้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้จะเอาจริงแล้วเอา
ก็เป็น สยามทั้ง3ตัวแล้วก็เป็นนก141
ไม่ลงไปเหรอ
ฮะ
ไม่ลงไปเหรอ
ขี้เกียจล้าง
ไม่ลงไปรีวิวทีละคัน
มันจะเลอะ
ก็ล้างตีนเฉย
โอ้เลอะนะสาร <laughs> เอาเดี๋ยวให้พี่สันลงไปก่อนนะครับ
ให้ทหารไว้ที่หนึ่งนะครับผม ให้กำลังใจพวก
ได้ทำเครื่องมาไหม ไม่ได้ทำทั้งหมดทั้งทีมเลยเหรอ
ตัวแม่คือ
เดิมหมดครับ
อ๋อเดิมๆหมดนะเพื่อนๆนี่นะครับเป็นเดิมๆเซตที่ออกมานานยังอ่ะ
ได้2 เดือน
2 เดือนนะครับ ใส่วินหน้าทั้งหมดนะครับ
แข่งปีที่แล้วนะแต่วันนั้นมันไม่วิ่ง
ก็สำหรับทีมที่เน้นเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว ผมจะรอถ่ายตอนที่น้องเขาวิ่งย่ำนะครับ อันนี้เป็น โค้งสยามนะครับผม แล้วก็
ไม่ถ่ายทางไหน
นก141นะครับ อันนี้จะเป็นคูต้านะครับ มีกระปุกอะไรโดโดขึ้นมาด้วยนะเพื่อน
กระปุกอะไรพี่
กระปุกไดไอ <laughs> เขาบอกไดไอ
ไม่ดูนะ
นี่เป็นยันมา120นะครับผม นี่นะครับวัดกันที่เครื่องเดิมๆนะเพื่อนๆยังไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไรนะครับ ก็เป็นโครงสยามนะครับ เครื่อง ZT 155นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นนกนะครับ141แล้วก็ เครื่อง ZT 155เหมือนกันนะครับ ลูกหุบนั้นเห็นน้องๆเขาก็ น่าจะประมาณ1.90 เมตรถึง2 เมตรนะฮะ เดี๋ยวนี่เป็นยันมา120ครับ ก็มีเพื่อนๆถามผมว่าทำไมไม่ใช้สยามนะครับเอาเป็นว่า ผมขับไม่เป็นนะครับสยามมันมีคลัตช์นะฮะ เราไม่ถนัดนะครับ ยันมา120เราก็วิ่งเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้น้องเขาว่าเป็นรายวันนะครับผม ย่ำเป็นรายวันน้ำมันเจ้าของนานะครับ ก็วันละ700นะครับ ไม่เหมือนทางบ้านผมนะครับส่วนมาก ทางบ้านผมนี่จะเป็นไร่นะฮะไร่ละ200 บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้นะเพื่อนๆ มีกระปุก อะไรข้างน้องใส่มาด้วยนะ โอ้ขนาดก็ลก ผมว่าส่วนตัวผมนะครับคิดว่าสยามกับนกนั้น อัตราการวิ่งไม่น่าจะหนีกันเท่าไหร่นะครับ ดูจาก สองคันนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องเดิมๆเหมือนกันแล้วก็ หุบเท่ากันนะครับ เข้าโค้งนะ แต่วันนี้ออกนอกพื้นที่มาไกลนะครับผม ไม่ได้มีงานย่ำนะก็เลยมาหาถ่ายทีมย่ำเชือกที่อื่นบ้างนะครับ เลี้ยวหักมุมด้วยนะครับ <laughs> ลูกขุบมามันล่อนนะเพื่อนสังเกตดู เดี๋ยวผมจะให้ดู <laughs> พี่สันนะครับ <laughs> มาทำอะไร
อ้าว สวัสดีครับ มาได้ไงเนี่ย
มาเจอกันทุกคลิปนะ
โอ้ตายแล้วกำลัง อยู่เบื้องหลังปะเนี่ย
อ้าว
มาได้ไง ปกติจะไปหมดเลย
เมื่อกี้ พี่สันบอกว่าเครื่องที่เทิร์นโครงตรานก141นะเพิ่งออกมานะอาจจะยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ
ก็ ไปนะ มาไม่เยอะ แต่ว่าเราเข้าของคนได้นะก็ จะถ่ายรูปหนู
<laughs>
ข้าวด้วยกันก่อนพี่
เอาเลยเอาเลย
นั่งคุยกันตรงนู้นพี่
ออกไปนู่นแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ ข้าวก่อน
เดี๋ยวน้องเขาพักกินข้าวก่อนนะครับผม
นาเหรอ อะไรพี่ เจ้าของนาใช่ไหม เขาหุงข้าวมาเหรอ
แล้ว
ไม่ใช่ครับของผม
ออกมานานยัง
เอาพี่ละ
ออกมานานยังเครื่อง
ใหม่ๆนะ
สัก
ได้3-4 งานนี่
อ๋อมันสำหรับ ZT นะเพื่อนๆสำหรับใครที่เคยทักมาถามผมว่ามันทำไมเร่งกันอืดนะครับ บางทีเครื่องออกมาใหม่นะมันยังไม่ลื่นนะครับ ต้องใช้งานเป็นระดับ
เขาก็พักกินข้าวกินน้ำนะ
100-200 ไร่นะครับ แต่ก็ถือว่าวิ่งดีนะครับเครื่องเดิมๆ
ได้นะ ถ้าไม่จุดฟางไม่ตาย
ก็อันนี้ฟางไม่ได้จุดนะเพื่อนๆ
แล้วเขาจะใช้รถที่ตะขาบปั่น
คือว่า เนี่ยนะใช้รถตีนตะขาบปั่นเหรอ อันนี้ก็เป็นรถตีนตะขาบปั่นนะครับแล้วก็ชุดน้องๆเขา มาย่ำทิ้งไว้ทีเลยนะครับสังเกตดูฟางนะครับแดงเถือกเลยนะ แล้วก็
มีแต่ฟาง
มี
เวลาหวานหวานบนฟาง
<laughs> ขี้ยาด้วยนะครับ ตัดหญ้าแล้วก็ <laughs> อยู่ในนานะ ถ้าชุดผมมาย่ำนี่โอ้โหเครียดตายเลย ผมบอกไว้เลยนะ เครียดนะครับเห็นขี้ยาลงไปชายคนานะครับ
อินเตอร์คูลเลอร์ <laughs> พร้อมน้ำนะครับ
ก็ ตอนนี้พักกลางวันนะครับผมเราก็มีโอกาสได้มายืนดูเครื่องอุปกรณ์ของชุดนี้นะครับ เนี่ยผมเห็นมีท่ออะไรไม่รู้เนี่ย
เขาเรียกท่ออะไรเสี่ยโมแบบทรงนี้
ไอ้พี่ อะไรนะ
เขาเรียกว่าท่ออะไรนะ
ยินหน้า
โอ้
ยินหน้าเหรอ
ของช่างอะไรนะช่างนง
อ๋อมันออกมาจากรูระบายนะครับ
ช่างนงเหรอ
ผมก็สงสัยอยู่ว่ามันมาจากไหน
ท่อของช่างนงซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น่าจะ1,900มันนานแล้วนะตั้งแต่มันไม่ใหม่อ่ะอ๋อนี่มันโหกี่ปีแล้วเนี่ย3
1,900 เลย
ปี 4 ปีแล้ว
อ๋อ1,900นะผม
น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด
ขุบยาวเท่าไหร่นะขุบอ่ะ
ผมเมตร 92
ไม่ถึง2 เมตร
ไม่ถึงแต่ถ้ารวมนะสูสีถ้ารวม
ไม่ อ๋อ
ที่ยื่นออกมาแล้วนะ
แล้วขุบก็อยู่ประมาณเกือบ2 เมตรนะเพื่อนๆ อย่าไปดูแต่ทีมผมนะครับดูทีมอื่นมั่งก็ดีนะฮะ
หรือของอาจารย์ใหญ่เขาจะยาวกว่าเขา
ทำไม
เพราะว่าทีมผมอาจจะเลอะเทอะบ้างอะไรบ้างนะครับ
หน่อย
แต่ว่าลูกขุบเขาก็แบบนี้นะไม่เหมือนของพี่เอ็นนะแต่ลูกใหญ่ๆแล้วก็ใบสั้นๆ
ใช่
จะเป็นแบบนี้
ตีเละดีนะครับ แล้วก็เป็นล้อเล็กนะครับ
ล้อก็28ใบ3
28ใบ3 ครึ่งนะครับ
3เฉยๆดิ
ไม่ครึ่งเลยเหรอ
เออไม่มีครึ่งเพราะว่ามันเป็นล้อ
เดี๋ยวผมแถมให้อีกครึ่งนะครับก็เป็น3 ครึ่งเอาทั่วๆนี้นะง่ายดี <laughs> ต่อพักกินข้าวนะครับเดี๋ยว นั่นแหละ ก็ชุดนี้นะครับมี ใช้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะถ้าบ้านผมเรียกรถอีโก้นะครับ ก็เป็นใช้กระบะลากมันทั้งหมดนะครับ ไหนลูกเตะ2 ตัว
นั่นแหละ
แล้วขับยังไงล่ะสารไปรีวิวสิ
ยังไงผมก็ยังไม่รู้กันเนี่ย
อ้าว ก็เป็นแนะนำ เอาง่ายๆผมไม่เคยเห็นหรอกลูกเตะ2 ตัวนะครับ ก็ดูเอา
เน้นใช้งานไม่ค่อยเน้นสวยเท่าไหร่
นั่นแหละครับเน้นใช้งานแต่ ที่บ้านผม ไม่มีใครก็ทำนะครับ เพราะว่า
อ๋ออันนี้แบบ
อันนี้พอวิ่งวินใหญ่เสร็จไงวิ่งวินใหญ่เสร็จแล้วไม่ต้องปลดเกียร์ก็ดึงเล็กต่อ
ดันลงล่างเหรอ
ไหนๆเอาใหม่เอาใหม่ที่เอาใหม่ที่
ดันลงล่างตัวนึงใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เออเสียหมอ
พอดันวินใหญ่เสร็จเกียร์สองแล้วก็ปลดเอาไว้กลางแล้วก็ดึงวินเล็กต่อ
อ๋อไม่ต้องหยุดรถนะเพื่อนๆ
ไม่ต้องหยุดรถ
ดันลงล่างใช่ไหม
อ๋อ
ครับอีตัวนี้ดันลงล่าง
โอ้ไอตัวนี้ดันลงล่างพี่เอเนี่ย
ก็เป็น อ๋อ RT 110นะครับ
อืม
ตัวนี้ได้แค่สปริงอย่างเดียว
แล้วก็ เอาท่อทำไมไม่ใส่ท่อไปนี่ย่ำ
อืม
น่าจะเพาะดีเนี่ย
ไม่ได้พี่มันแตกไว้อันนี้มันไม่ได้เชื่อมไม่ได้ดาม
อ๋อ อ้าวเสียงใครล้อเลียนนะตับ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 
พวกตัดยา
เดี๋ยวมีคนตัดหญ้าครับ ตัดหญ้ารถแต่ง
โอ้ไม่ได้เจ้าของนาใช่ไหมนะ
ไม่ใช่
หน้าเราเป็น
จะใช้เป็น
เขาจ้างมาเหมือนกัน จ้าง
กระดานหรือกล่องรูปเทือกนะครับเหมือนที่ เหมือนของผมนั่นแหละเรียกไม่ถูก
จะมากินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับวันนี้ขอฝากท้อง
มีเบอร์โทรไหมมีเบอร์โทรเปล่า
ได้นะครับผม เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่กินนะครับเขาจะมาให้มาอีกนะครับผม
ไม่น่าจะมีนะ
มีเบอร์โทรเปล่าเผื่อเขาหาย่ำเชือก
โอ้ไกลไม่รับครับแค่นี้ไม่รับ
เอาแค่ในเขตนี้ นี่คนดูเยอะนะเนี่ย
ดูเยอะนะหลักร้อย
หลักร้อยอ่ะ <laughs> คนดู20 กว่าคนเนี่ย ก็โอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์
เอาไปดูรอรถนู่นหน่อยเหรอกำลังมาเลย
อันนี้ไม่ได้มาย่ำเทือกนะครับ เขาขับผ่านเฉยๆผมแต่ผมอยากให้ดูนะ <laughs> เขาขับผ่านเฉยๆนะครับแต่อยากให้ดู ก็โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้
ไม่แกะข้าวก่อนเหรอ
ก็ไม่แกะแล้วไม่ดูแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไอ้
อ๋อให้ เมียมาให้เมื่อกี้เนี่ย
แฟนเพจใน Facebook ด้วยนะครับ เป็นช่องสายทำมาหากินนะครับ มีทั้ง YouTube แล้วก็ใน เพจ Facebook นะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม
ฝากยังเฟซบุ๊กเนี่ย
ฮะ